สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย พูดถึงรถซุปเปอร์สปอร์ต สอง สูบเรียงจากทางฝั่งอิตาลีอย่างค่าย Aprilia นั่นก็คือตัว RS หกหกศูนย์ ซึ่งพวกเขาได้เปิดตัวในเวอร์ชั่นขายจริงมาสักประมาณปีกว่าๆแล้ว และล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ทาง Aprilia ก็ได้ทำรุ่นพิเศษ RS หกหกศูนย์ Trofeo เสริมด้วยออปชั่นตกแต่งออกจากโรงงานสำหรับสาย racing โดยรายละเอียดของตัวรถ RS หกหกศูนย์ Trofeo คันนี้นั้น ด้วยความที่มันเป็นตัวแข่งจากสเปคโรงงานจึงทำให้ทางค่ายเองยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมามากนักนะครับ นอกจากบอกเพียงว่าตัวเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงพิกัด หกร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ของมันจะมีการปรับจูนใหม่ ไล่ตั้งแต่ในส่วนของกล่อง อี ซี ยู ปรับในเรื่องของกรองอากาศ แล้วก็เปลี่ยนเป็นท่อไอเสียจาก เอส ซี Project ทำให้มันสามารถเค้นพละกำลังสูงสุดออกมาได้ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า และยังมีการถอดชิ้นส่วนต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้มันเหมาะกับการเป็นรถสนามมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเปลี่ยน part มาใช้วัสดุแบบไฟเบอร์จึงช่วยให้มันลดน้ำหนักตัวไปได้มากทีเดียวครับ เพราะว่าสเปคน้ำหนักของเขาแบบ dry weight ถูกระบุไว้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัมเท่านั้น แม้ว่าตัวชุดล้อแล้วก็ชุดระบบเบรกจะยังเป็นของเดิมติดรถ แต่ว่ามีการอัปเกรดในเรื่องของระบบการสะเทือนด้วยการปรับเซตใหม่ทั้งหมด ตัวโช้คหลังจะอัปเกรดมาเป็นของ Öhlins ชุดยางก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Pirelli Super Corsa วี สาม เอส ซี หนึ่ง ในเรื่องของค่าตัวนั้นแน่นอนครับ โดยการปรับเปลี่ยนสเปคขนาดใหญ่อย่างที่เราได้ระบุไปพร้อมลงสนามเลย จึงทำให้ Aprilia RS หกหกศูนย์ Trofeo คันนี้ถูกตั้งราคาสูงไว้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ราวๆ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเทียบกับตัว RS หกหกศูนย์ โฉม Production เนี่ย แพงกว่าถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว และที่สำคัญเลยครับ ราคานี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมเรื่องของภาษีนะครับ ดังนั้นถ้ารถคันนี้ถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย แล้วมันมีการตัดโควต้ามา ผมเชื่อว่าราคามีสิทธิ์แตะล้านบาทได้ เอาเป็นว่ายังไงก็ดีเราก็คงต้องรอทาง Vespiario ประเทศไทยนำเจ้า RS หกหกศูนย์ ตัว Production ปกติเข้ามาจำหน่ายก่อนนะครับ ตัวนี้เราค่อยถึงว่ากันอีกทีนึง ยังไงก็ตามผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ติดตามพวกเราไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ